มาแล้วครับกับ Civic FC ที่หลายคนถามหาว่ามี Civic ผ่อนหลักพันไหม คันนี้ครับ แปดพัน บาทตลอดสัญญาครับทุกคน ตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก สีขาวด้วย โอ้โห กุญแจ keyless แล้ว ต้องบอกแบบนี้ว่ารถเพิ่งมายังไม่ได้ปรับสภาพนะ เดี๋ยวไอ้ปรับให้อ่ะดูภายใน นี่เบาะจะมีรอยขาดแบบนี้แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราปรับสภาพรถทำรถผลิตรถให้เหมือนใหม่มากที่สุดอยู่แล้ว ดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนี่ครับคันนี้อ่ะดูเบาะหลังกันต่อดีกว่าเฮ้ยผ่อน แปดพัน ดาวเท่าไหร่ จองเท่าไหร่อ่ะเอาแบบนี้ถ้าผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญาเนี่ยใช้เงินจองล็อกรถคันนี้แค่ เก้าสิบเก้า บาท รีบจองนะ ก่อนที่เขาจะจะมีคนอื่นจองเข้ามาก่อน เก้าสิบเก้า บาทที่จองง่าย แล้วผ่อน แปดพัน เดี๋ยวทำเรื่องให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมครับ ดูตัวรถรอบคันกันได้เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง เป็นไง Civic FC ผ่อน แปดพัน ทุกวันนี้ Civic ราคาถูกมากนะ ใครจะขับ Civic รายได้ประมาณ หมื่นหกพัน บาท หก เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนี้ได้